สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil รู้หรือไม่ครับว่าเท่งเถิดเทิงไม่ได้กลับมาในเจ็ดประจัญบานสองไร้เงาตัวตนละครหมัดเชิงมวยเพราะติดถ่ายหนังหลวงพี่เท่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเจ็ดประจัญบานภาคแรกได้สร้างความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นมุกตลกการเกลี่ยพื้นที่ให้ตัวละครได้รับส่งมุกเปิดพื้นที่ได้เล่นฉากบู๊มีทั้งทีมเวิร์กผสมผสานระหว่างนักแสดงคุณภาพกับนักร้องและดาวตลกกลายเป็น casting ที่ออกแนว perfect ครบเครื่องทุกตัวละครสำหรับฮีโร่สายพันธุ์ไทยถ้าย้อนไปดูอีกครั้งจะพบว่าหมัดเชิงมวยตัวละครพี่เท่งมีความสำคัญเวลาเข้าฉากกับเจ็ดประจัญบานซึ่งดาวตลกหน้าตายคนนี้บู๊ก็ได้ตลกกินขาดปล่อยมุกได้เสมอพอการขาดหายไปในภาคสองทิศทางของหนังเลยไม่ได้เหมือนเดิมถ้าหากใครดูเจ็ดประจัญบานภาคสองเกิดความสงสัยว่าทำไมตัวละครหมัดเชิงมวยถึงไม่ได้กลับมาเพราะว่าภาคแรกเนี่ยพี่แท่งแสดงได้ดีมากๆเดิมทีบทหนังก็มีพื้นที่ให้พี่แท่งอยู่และมีการดึงตัวมาแสดงในภาคสองเรียบร้อยแล้วและตอนที่บวงสรวงก่อนจะเปิดกล้องถ่ายทำดาวตลกมากความสามารถก็มาร่วมงานด้วยแต่ด้วยจังหวะคิวการถ่ายทำหนังนั้นไปชนกับการถ่ายทำหนังหลวงพี่แท่งและหนุ่มเท่งนเรงภูเขาทองเลยจำเป็นต้องถอนตัวออกไปและเขียนตัวละครใหม่ที่อ้างอิงจากหนังต้นฉบับคือเบาะเชิงมวยที่เข้ามาแทนที่ซึ่งแสดงโดยสามารถพยัคฆ์อรุณโดยมีการอ้างอิงมาทำจากฉากเปิดเรื่องที่ออกมาทำภารกิจแทนน้องชายที่โดนเซียงมวยตีขาหักส่วนพี่แท่งนั้นก็ประสบความสำเร็จในการรับบทพระในหลวงพี่แท่งกลายเป็นหนังตลกสอดแทรกศาสนาที่ทำรายได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทในปีที่หนังออกฉายโรงในปี สองพันห้า หนังนำเสนอมุมมองของผู้คนที่งมงายในเรื่องไสยศาสตร์ที่เกิดจากการหลอกลวงและแฝงไปด้วยข้อคิดมากมายกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงของผู้กำกับโน้ตเชิญยิ้มส่วนหนุ่มเท่งนเรงภูเขาทองนั้นเป็นผลงานหนังค่ายต้นสังกัดของพี่แท่งเองอย่างเว็บพอยต์สร้างสรรค์ขึ้นมาและทำรายได้ถึง เก้าสิบห้าจุดห้า ล้านบาทตอนที่ออกฉายเมื่อปี สองพันหก และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่แท่งที่ไขข้อสงสัยว่าทำไมหายไปในเจ็ดประจัญบานภาคสองอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Mushroom Spoil ด้วยนะครับ